สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น มายคราฟ ครับ แบบเอาชีวิตรอดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องหาไม้ก่อนครับ แต่ผมเจอแกะผมก็ขอเอาแกะก่อนแล้วกันนะครับ เอาสักสามอันครับไปทำเตียง เอาไปหนึ่ง สอง สองแล้วนะครับ ต่อไปก็อันที่สาม นี่ครับ อันที่สาม โอเคครับ จากนั้นเราก็ไปหาไม้กันนะครับ หาไม้ ต้องหาครับ ไปที่สูงสูงครับ จากนั้นก็มองครับ มอง มองว่ามันมีไม้อยู่ไหม แม่งไม่มีเลย ก็ต้องหาครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว แล้ววิ่งไปครับ วิ่งครับ วิ่ง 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 เจอหมูครับ ช่างหัวมันครับ เราต้องการไม้อย่างเร่งด่วนครับตอนนี้ ต้องเอาไม้ครับ เอาไม้ ออกไป หนีไป ตัดสักสิบอัน ยี่สิบอันก็ได้แล้วครับ ไม่ต้องเอามาก ก็ตัดไปเรื่อยๆครับ เราก็ตัดประมาณสัก ยี่สิบอันก็พอแล้วครับ สักยี่สิบอันนะครับ อ่า เอาสักยี่สิบอัน ตัดไปเรื่อยๆครับ อ่า ได้สักสิบหกอันก็พอแล้วครับ เสร็จแล้วก็เราก็มาสร้างบ้านกันครับ หาทำเลมาเหมาะครับ อ่า ผมเอาตรงนี้แล้วกันครับ ก็อย่างนี้ครับ โหทาน ไม่เอาเลยว่ะ เจาะไม่เข้า หาทำเลมาเหมาะก่อนครับ ผมก็ เอาตรงนี้แหละครับ อืม สุดยอดครับ ดีเยี่ยม ก่อนอื่นครับต้องคราฟอย่างนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็อย่างนี้ครับ เราได้นี่แล้วครับ เรามาวางแหมะไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เอามาทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำเป็นที่ขุดจอบ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดไปเรื่อยครับ เมื่อเราได้สักสามอันแล้วนะครับ เราก็มาทำที่ขุดแบบแบบหินกันนะครับ อย่างนี้ เราก็จะขุดเร็วขึ้นครับ เร็วขึ้นอย่างที่เห็นเลยครับเนี่ย อืม เสร็จแล้วผมก็ขอทำประตูก่อนครับ โอเค เนี่ยประตู สวยงามครับ แล้วก็ทำภายในบ้านครับ ตัวบ้าน ทำประมาณนี้แหละครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ อ่า หมดแล้ว ขุดครับ ขุด แล้วเราก็จะขุดทองกันเราเล่นครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปครับ ขุด ขุดอย่างนั้นแหละครับ โอเค ขุดครับ ขุด ขุดให้หมดเนี่ยครับ แล้วขุดไปเรื่อยๆครับ ให้มันได้ห้องแบบสี่เหลี่ยมอะครับ นี่ครับ นี่ขุดไปเรื่อยๆครับ อ้าวเฮ้ย หลง โอเคครับ แล้วขุดครับ ขุดไปอย่างนี้ครับ เราก็จะได้ ห้องหนึ่งแล้วครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะได้ห้องแล้วครับ นะครับ เราก็ได้ห้องหนึ่งแล้วครับ แบบสวยงามครับ แล้วเราก็ไปเอาของเข้ามาครับ โอ้ ที่ขุดหัก แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ นี่ครับ มาวางตรงนี้ สวยงามครับ สวยงาม เสร็จแล้วก็คราฟครับ คราฟที่ขุดใหม่ แล้วครับ คราฟเตาผิงครับ นี่ครับ เตาผิงวางตรงนี้ครับ อืม อืม เราต้องไปหาถ่านครับ จำได้มันอยู่แถวๆไหนนะ โอ้ แหลก ถ่าน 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 อ้าว การทำถ่านนะครับ เราก็ ตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตัดไปเรื่อยๆครับ มันจะมืด มืดแล้วนะเนี่ย ช่างมันเถอะ นะครับ ตัดไม้ โอเคครับ ได้สี่อันนะครับ แล้วเอากลับบ้านเราครับ นี่ครับ เอากลับที่บ้าน แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ครับ แล้วก็รอ เวลารอครับ ฆ่าเวลาครับ ทำเตียงครับ ทำอย่างนี้ครับ แล้วทำอย่างนี้ครับ ก็ได้เตียงมาแล้วครับ เราก็มาวางตรงนี้ครับ เอาไหนดีวะ วางตรงนี้ครับ สวยงามครับ สวยงาม แล้วเราก็มาขุดเพิ่มกันอีกดีกว่าครับ ขุดตรงนี้ครับ ขุดไปเรื่อยๆ เอาเฮ้ย เสร็จแล้ววะ <coughs> แล้วเราก็จะได้ฐานนะครับ แล้วเราก็มาทำโคมไฟกันนะครับ คบเพลิงครับ ตรงนี้ครับ ปักไว้สี่มุมครับ นี่สวยงามครับ แล้วขุดพื้นต่อครับ ลดเตียงด้วยดีกว่า เรามาทำบ้านนี้ก่อนครับ เพราะถ้าเกิดทำบ้านไม้เราต้องเสียเวลาไปตัดต้นไม้ครับ เอาแบบเป็นตรงนี้ก่อนครับ แล้วค่อยไปทำบ้านไม้ แล้วขุดไปเรื่อยครับ ขุดครับ ขุด ตกแต่งให้มันลึกๆครับ เพราะถ้าเกิดตื้นแล้วก็กระโดดไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยครับ กระโดดไม่ได้ แล้วก็อย่างน้อยก็สามช่องครับ อืม อย่างนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ อืม โอเคครับ แล้วก็จะได้บ้านแล้วนะครับ อ่ะ วางเตียงก่อน โอเคครับ เราก็ได้บ้านแล้วนะครับ ในคืนแรกนะครับ เนี่ย ท้องฟ้าแล้ว จากนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ